สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ วันนี้พบกับมาดามอีกแล้วนะคะ สำหรับวันนี้นะคะ มาดามจะพามาชมสวนสีเขียวหลังบ้านอีกรอบนะคะ นี่จะเป็น อี พี สาม พาชมสวนนะคะ อ่า ฝั่งนี้ของมาดามนะคะ จะเป็นฝั่งสีเขียวนะคะ ซึ่งก็จะมีต้นดอกไม้หลากหลายต้นมากเลยนะคะ สำหรับฝั่งนี้นะคะ อ่า อันนี้นะคะ มาดามก็มีสิ่งที่มานำเสนอด้วยนะคะ ก็คือนะคะ รอบนี้นะคะ ต้น อ่า กวกนางพญาของมาดามนะคะ ตอนนี้ออกดอกอีกแล้วนะคะ ท่านผู้ชมท่านผู้ฟังขา นี่นะคะคือดอกของกวกนางพญานะคะ มาดามมีสองต้นเนาะ ตอนนี้กำลังเป็นดอกสวยนะคะ อันนี้ดอกกำลังจูมเนาะ ดอกกำลังจูมๆนะคะ บอกเลยว่าสวยมากนะคะ อันนี้อยู่หลังบ้านหลังต่อสีเขียว อันนี้สีเขียวแบบ ชื่นตามากนะคะ สำหรับ อ่า ข้างหลังบ้านนี้นะคะ อันนี้กวกนางพญาของมาดามนะคะ ก็จะออกดอก อันนี้รอบนี้ออกดอกสองรอบแล้วนะคะ รอบก่อนที่เคยมาดามเคยทำคลิปไปนะคะ ก็คือออกดอกขาวบานสะพรั่งไปแล้วเนาะ รอบนี้นะคะกำลังมีดอกขึ้นมาอีกนะคะ อันนี้ก็คือเกิดทั้ง สองกระถางเลยนะคะ มีดอกทั้งสองกระถางนะคะ อ่า พี่ๆดูสิคะหลังบ้านก็คือ ใบใหญ่ใบสวยมากนะคะ สีเขียวสะอาดตา เพิ่มโอโซนนะคะ ให้กับเรานะคะ หลังบ้านเนาะ แล้วก็จะพาชมข้างๆเดี๋ยว ก็ค่อยจะมาชมต้น อ่า กวกนางพญาอีกรอบนะคะ โอเค ข้างๆนี้ก็จะเป็นว่านนะคะ อันนี้จะเป็นว่านสีทิศนะคะ ใบกำลังเขียวสวยนะคะ เดี๋ยวออกดอกสักหน่อยก็จะออกดอก อันนี้มาดามมีสามกระถางเนาะ มาดามมีสามกระถาง นะคะ สำหรับอยู่หลังบ้านมาดามนะคะ อ่า แล้วก็อันนี้ก็จะเป็นนะคะ คล้ายๆผักแป้นเนาะ คล้ายๆผักกุ้นช่าย ดอกอันนี้จะเป็นดอกบัว ดอกบัวอะไรสักอย่างมาดามจำไม่ได้นะคะ เพราะว่ามาดามเคยทำคลิปไปแล้วเนาะ บางทีต้นไม้เยอะมาดามก็จำไม่ได้นะคะ จะเป็น น่าจะเป็นดอกบัวบกหรือดอกบัวอะไรสักอย่างนะคะ สำหรับต้นนี้จะออกดอกหลากหลายสีสันมากนะคะ จะสวยมากเลยนะคะ สำหรับต้นนี้เนาะ โอเค อันนี้ต้นต่อไปนะคะ ต้นต่อไปอันนี้ก็จะเป็นเฟิร์นใบใหญ่ เนาะ เฟิร์นใบใหญ่ของมาดามนะคะ อันนี้อยู่ในกลุ่มของสีเขียวนะคะ คือสวยจริงๆนะคะ อันนางกำลังมีใบออกเป็นพุ่มเยอะมากนะคะ อ่า ถัดมาฝั่งนี้อีกนะคะ ท่านผู้ชมขา เห็นไหม ธรรมชาติเราให้พื้นที่สีเขียวโอโซน อ่า ต้นไม้ของเราก็ให้เป็นที่ทำรังให้กับนกด้วยนะคะ ในนี้มีลูกนกด้วยนะคะ มีลูกนก อ่า อยู่ในนี้ด้วยเนาะ เห็นไหมคะว่าถ้าในห้องหรือหลังห้องของเรานะคะ มีพื้นที่สีเขียวนะคะ ก็จะมีพวกนกพวกแมลงมาอาศัยอยู่ด้วยนะคะ ก็จะมีนกมาทำรังตรงนี้ด้วยเนาะ เดี๋ยวให้ดูใกล้ๆนะคะ มีนกกระจิบมาทำรังตรงนี้ด้วยนะ อ่า อันนี้ก็จะเป็น อ่า รวยไม่เลิกนะคะ ที่อยู่แถวหลังบ้านอีกรอบนะคะ นี่ก็จะเป็นสับปะรดเนาะ อันนี้ก็จะเป็นฐานเก่าของรวยไม่เลิกมาดามที่ตอนแรกๆที่ทำนะคะ ก็ที่ปลูกใส่ตรงนี้ เนาะ อ่า พอมาฝั่งนี้แล้วนะคะ อันนี้ก็จะเป็นเฟิร์นเนาะ เฟิร์น อ่า อีกชนิดหนึ่งนะคะ เพราะว่าเฟิร์นจะมีหลายชนิด มีหลากหลายพันธุ์มากนะคะ อันนี้ก็สวยมาก มาดามก็เอาห้อยไว้กับต้นไม้ตรงนี้นะคะ ก็จะสวยมากเลยเนาะ อ่า เข้าไปข้างในนั้นอีกนะคะ อันนั้นก็จะเป็นคล้ายๆเฟิร์น คล้ายๆต้น อ่า ที่ ที่ เขาชอบเรียกว่าผักกุดง่องเนาะ ที่เป็นยำผักกุดง่องอะไรนี่แหละค่ะ อันนี้เนาะก็จะเป็น อ่า สวยๆอีกแบบหนึ่ง อันนี้ก็จะเป็นเฟิร์นเล็กนะคะ เป็นลูกของ ของต้นใหญ่ต้นนั้นนะคะ ถัดมาอีก อันนี้ก็จะเป็นเศรษฐีรวงทอง เศรษฐีก้านทองนะคะ ที่ลูกเล็กๆที่มาดามเคย ทำคลิปไปแล้วนะคะ อันนี้ก็จะเป็น อ่า ต้นแม่ของนางนางทั้งหลายเนาะ อันนี้นางอยู่ข้างหลังนางกำลังสวยนะคะ กำลังเป็นสีทองที่จะให้โชคลาภวาสนาของเรานะคะ ต้นเศรษฐีก้านทองต้นนี้เนาะ อ่า อันนี้ก็จะเป็นอีกต้นหนึ่งนะคะ ในแผงสีเขียว นะคะ แล้วก็มาต่อ อันนี้มาดามเพิ่งแยกมาจากหน้าบ้านเนาะ อันนี้ก็จะเป็นเตยนะคะ เตย อ่า ที่จะเป็นเตยขา เตยหอมเนาะ หรือ อ่า อีกหนึ่งก็ไม่รู้ว่ามีคนเรียกว่าต้น อ่า เสน่ห์เรือนในเสน่ห์เรือนนอกนะคะ ก็จะไม่รู้ว่าเรียกว่าอะไรบางทีมันเยอะนะคะ อ่า อีกต้นหนึ่ง อันนี้ก็จะเป็นเศรษฐีเรือนในเนาะ ที่เป็นนอกขาวในเขียวนะคะ อันนี้ในเขียวนอกขาว โอ้ อันนี้นอกเขียวในขาว อันนี้นอกขาวในเขียวนะคะ ข้างล่างนี้เนาะ อ่า นี่ก็เป็นลูกของ ต้นเศรษฐีก้านทองต้นนั้นนะคะ อันนี้ก็จะเป็นต้นไม้อีกต้นหนึ่งเนาะ เป็นว่าน ว่านไวภูหรือว่านอะไรมาดามก็ไม่มั่นใจนะคะ คือตอนออกดอกมาจะหอมและสวยมากนะคะ ออกดอกมาจะหอมและสวยมาก เนาะ อันนี้มาดามก็จะให้ดูในโซนโซนเขียวนะคะ โซนเขียวเหนียวซับนะคะ ใน อี พี สาม นี้ นะคะ ก็คือสีเขียวสีแห่งความเหนียวซับนะคะ ในการ ดูแลของมาดามนะคะ มาดามบางทีก็จะแบ่งเป็นโซนๆไปเนาะ ก็จะมีโซนสีเขียว โซนบอน โซนหน้าบ้านเนาะ ก็จะเป็นพวกไม้ต้นใหญ่ไม้ประดับบางทีนะคะ ก็เป็นการอ่า อ่าปลูกสลับซับซ้อนกันไปนะคะ ก็คือมุมนี้เนาะ ตอนเช้าถ้าเรามา จิบกาแฟนะคะ ในท่ามกลางธรรมชาติที่มีโอโซนสีเขียวนะคะ เพิ่มโอโซนนะคะ ในในหลังบ้านให้เรา เราก็จะมีความสุขเนาะ อ่า บางทีเราเลิกงานมา ตอนเลิกงานอย่างเงี้ย เรามานั่งเล่นหลังบ้าน มารดน้ำต้นไม้ มันก็ทำให้เรามีความสุขได้นะคะ สำหรับการดูแลต้นไม้เนาะ ของแต่ละคนนะคะ ถ้าเกิดว่า อ่า พี่ๆนะคะ ท่านไหนที่มีการดูแลต้นไม้แบบของตัวเองนะคะ ก็สามารถแชร์นะคะ แชร์ความรู้แชร์ประสบการณ์ได้นะคะ สำหรับการปลูกต้นไม้เนาะ อันนี้มาดามก็จะลงเนาะไว้ดูนะคะ แต่ละ ปีแต่ละปีว่าการดูแลต้นไม้ของเรานี่ มันมีการเจริญเติบโตยังไงบ้างนะคะ สำหรับ แต่ละสายพันธุ์แต่ละสายพันธุ์ เพราะว่ามาดามก็เพิ่งเริ่มปลูกเนาะ ตั้งแต่มีโควิดก็คือดูแลทุกวันนะคะ ในการดูแลต้นไม้ นะคะ นี่ก็ให้พี่ๆชมนะคะ สีเขียวสีแห่ง คลอโรฟิลนะคะ สีแห่งคลอโรฟิล นะคะ ในการทำให้เรามีสุขภาพร่างกายที่แข็งแรงเนาะ เดี๋ยวถ้าคลิปต่อไปเนาะอาจจะมาให้ชม อตอนที่กวกนางพญามีดอกบานนะคะ มันจะขาวหอมเนาะ แล้วก็บ้านสี่ทิศนะคะ บ้านสี่ทิศต่อไปนะคะ เผื่อที่ออกดอก เดี๋ยวมาดามก็ จะมานำเสนออีกรอบนะคะ แล้วก็มันจะเป็น น่าจะเป็นบัวบกหรือบัว บัว บัวอะไรสักอย่างเนาะ จำไม่ได้ อันนี้ออกดอกสวยมาก มีสีเยอะนะคะ มีสีเยอะ สีหลากหลายสีมากนะคะ ในการที่จะ ออกดอกเนาะ โอเค พาชมธรรมชาติหลัง บ้านมาดามเนาะ นี่ คลิปก่อนมาดามก็ทำตรงนี้ไปที่เป็นพวกบอนนะคะ คลิปนี้มาดามก็มาทำ โซนสีเขียวนะคะ ก็ก็ฝากพี่ๆนะคะ กดไลค์กดแชร์นะคะ กด Subscribe เนาะเป็นกำลังใจให้กับมาดามนะคะ ก็พาชมต้นไม้สวยๆ ธรรมชาติสวยๆนะคะ ถ้าใคร พี่ๆคนไหนนะคะ ถ้าจะแนะนำนะคะ ก็แนะนำน้องมาดามมาได้เลยนะคะ สำหรับคลิปนี้นะคะ มาดามก็ขอฝากไว้เพียงเท่านี้นะคะ เจอกันใหม่คลิปหน้านะคะ คลิปนี้สวัสดีค่ะ